เอาละครับ สวัสดีครับ ผม TEAM เอวันนี้เรามารีวิวคันนี้เลยนะครับ Toyota Hilux รีโว นะครับ ตัวปีน่าจะปี สองพันสิบสาม เออ สองพันยี่สิบสาม นะ ดูจากทรงแล้ว ก็ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เจาะกระบะด้วยนะ คันนี้ทำเดิมเครื่องก็เดิมนะครับ เดิมจริงนะครับเครื่อง โอ้ย ปิดดิ เออ ไปครับ กดสตาร์ทก็คือ ชิป เค นะครับ รถผม โอ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ วันนี้ผมเล่นเซิร์ฟรวมนะ ไม่ได้เล่นเซิร์ฟ V วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศจากเซิร์ฟ V มาเป็นเซิร์ฟรวมบ้างๆนะครับ เดี๋ยวจะขับแบบสมจริงนะ คือแล้วผมมันเหยียบคลัตช์นะ ช่วงนี้มาเล่นแบบเหยียบคลัตช์กันแล้ว เอ้ยเหี้ยอะไรวะ สมจริงก็ต้องแบบมองภายในป่าวะ ปิดไฟเนี่ย ล้อผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ล้อคันไอ้ล้อเดียวกันกับไอ้คันคลิปที่แล้วนะ เออเออเออ อ่ารถดับนะครับ ไอ้มิวเอ็กนะครับ ไอ้คันเดียวกันกับหน้ามิวเอ็กนะ คือเอามา คอยเบรกครับ เดี๋ยวเราไปตรงไอ้ตรงไอ้สะพานที่เขาสร้างใหม่นะครับ ไม่ใช่สะพานใหม่นะ ไอ้สะพานที่เขาสร้างใหม่ตรงข้ามน้ำฮะ น่าจะมีคนอยู่เยอะ เพราะมันเป็นที่สร้างใหม่ รีบเลย แล้วผมวิ่งได้แค่สองร้อยนะ สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ เป็นระบบขับสี่นะ ถ้าจะไม่ผิด หน้าเนี่ยเป็นหน้าตัวนี่นะ ไอ้ตรงไฟตัดหมอกเป็นไฟตัดหมอกตัวใหม่ พับลมก็หมุนด้วยนี่ ตรงนี้หมุนด้วยนะ ก็อันยืม มิวเอ็ก มาครับวันนี้ ชอบ คือผมชอบทำสีเขียวกับสีขาวนะครับ เพราะมันเข้าตัวละครดี เพราะปกติผมใช้แต่ตัวละครนี้นะครับ แล้วชุดนักเรียนด้วยไง โหดปะ โอ้ย มิวเอ็ก มาจอดกลางถนนทำไม โอ้ยอะไรเนี่ย ตัวแรงตัวแรง โอ้ยเชี่ยไม่ได้มอง โอ้โหแล้วเสยตูดนะมันน่าจะวัดกันนะตรงนี้ มาสมจริงนะมุมมองสมจริงนะอ๋อ โอ้ย กูผิดอะไรวะ ไม่รู้เรื่องไปดีกว่า จากคนดูจากในเซิร์ฟแล้วก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ ก็น่าจะไปอยู่ตรงไอ้ตรงใหม่นะ แล้วผมมันมีห้าเกียร์เองมันสับไม่หนุกเลย เอ้ยไม่มีว่ะ เดี๋ยวไปอยู่ตรงสะพานวะ สองร้อยห้าหกสองร้อยห้าสิบขึ้นสะพานอือหือลอยลอยลอย อืมต้องผ่อนครับ เออนี่นี่นี่มันต้องเออมันต้องแบบนี้ แบบพอลงแล้วมันกระแทกเออต้องแบบนี้ มารีวิวแบบละเอียดดีกว่า แบบให้ดูห้องเครื่องมีว่ามีอะไรบ้าง สับรถนะ เอาเออจอดตรงนี้ก็ได้ คันนี้เป็นแบบเออมาดูเครื่องห้องเครื่องนะครับ อันนี้มีโบเดี่ยวนะครับเป็นเครื่อง สองจุดห้า มั้งถ้าจะไม่ผิดของ รีโว เดิมๆเลย ฝาท้ายก็นี่แบบนี้นะครับเออเปิดนี่เปิดได้เปิดปิดได้นะครับ โอ้ไฟติดมาด้วยแต่กูไม่ไม่ได้ใส่ไฟไง นี่เป็นค้ำนะใส่เป็นค้ำแล้วตรงนี้ก็เป็นแบบ ไอเขาเรียกอะไร ที่ระบายอากาศเขาเรียกว่าอะไรหม้อน้ำเออตรงนี้น่าจะหม้อน้ำแล้วตรงนี้ก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับภายในก็ ภายในก็ทำเดิมๆนะไม่ได้ทำอะไรมากนะภายใน ก็จะประมาณนี้แล้วภายในนี่เดิมๆมาเลยครับไฟเลี้ยวติดนะตรงนี้ไฟเลี้ยวติดไฟอะไรติดหมดเลย ระบบดีครับคันนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 เห็นไหมเห็นไหมไฟสูงอ่ะปึ๊บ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  ไฟสูงก็ได้เห็นว่ามันติดนะตึ๊บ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  ไอ้ตรงนี้ติดด้วยเด้ไฟสูงปึ๊บตรงนี้ติดด้วยเป็นไงสมจริงสมจริง เอ้ยสัญญาณมันมีอะไรบ้างอ่ะไอ้ไฟนี่ด้วย นี่ไฟสูงปกติ อันนี้ไม่เกี่ยว ตัว J อะไรวะอันนี้ P P ไม่มีโอเค สงสัยมันไม่มีอะไรให้ทำแล้ว J นี่ L J ตัวไหนวะ J J ไม่มีโอเคครับก็ประมาณนี้ครับระบบ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครชอบคันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ